ภาพรวมการจัดงาน Money Expo สองพันยี่สิบห้า นะคะที่หาดใหญ่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะมีการสรุปภาพรวมนะคะเรื่องของยอดเงินธุรกรรมในงานเพราะว่าปีนี้นะคะมียอดเงินสะพัดกว่า หกพันเก้าร้อย ล้านบาทค่ะโดยเฉพาะยอดจากเงินฝากและก็การซื้อสลากออมทรัพย์นะคะที่สามารถทำยอดได้เป็นอันดับหนึ่งค่ะ ภาพรวมงานมหกรรมการเงินหาดใหญ่ครั้งที่ สิบห้า นะคะ Money Expo สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดนะคะการสร้างความมั่งคั่งแบบยืดหยุ่นอย่างยั่งยืนณศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ โดยทางด้านนางสาวภาคณีวิริยะรังสฤษดิ์ประธานจัดงานร่วมในงานนี้นะคะเปิดเผยว่าการจัดงานตลอด สาม วันมียอดธุรกรรมทางการเงินการลงทุนทั้งแบบออฟไลน์ที่เดินทางมาทำธุรกรรมภายในงานและก็แบบออนไลน์ที่ทำธุรกรรมผ่านแพลตฟอร์ม Money Expo ออนไลน์รวมทั้งสิ้นกว่า หกพันเก้าร้อย ล้านบาทจากผู้สมัครใช้บริการกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ราย สำหรับยอดธุรกรรมนะคะที่มาสูงเป็นอันดับหนึ่งได้แก่เงินฝากและก็สลากออมทรัพย์รวมวงเงินกว่า สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทซึ่งธนาคารต่างๆได้มีการทำพรีเซลในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ตอนล่างพร้อมกับการนำเสนอโปรโมชั่นเด่นๆนะคะมาเสนอให้กับประชาชน อันดับที่สองค่ะเป็นสินเชื่อบ้านและก็รีไฟแนนซ์นะคะวงเงินกู้กว่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาทจากโปรโมชั่นอัตราดอกเบี้ยพิเศษที่ธนาคารต่างๆนำมาแข่งขันกันภายในงานและอันดับสามเป็นสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ยอดเงินกู้วงเงินรวมกว่า หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท อันดับสี่เป็นทรัพย์สินรอการขายหรือ เอ็น พี เอ ค่ะรวมวงเงินกว่า หกร้อยสี่สิบ ล้านบาทโดยในงานมีทรัพย์มือสองนะคะอย่างเช่นที่อยู่อาศัยทรัพย์เพื่อการลงทุนทั้งที่ดินเปล่าบ้านเดี่ยวคอนโดมิเนียมทาวน์เฮาส์อาคารพาณิชย์โรงงานและก็โกดังต่างๆรวมถึงทรัพย์สินอื่นๆเป็นจำนวนมากและอันดับห้าค่ะเป็นประกันชีวิตประกันภัยและก็แบงก์รวมทุนประกันกว่า สี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท นอกจากนี้ในงานนี้นะคะก็มีในส่วนของกรมบังคับคดียังได้จัดมหกรรมไกล่เกลี่ยข้อพิพาทชั้นบังคับคดีค่ะโดยร่วมกับสถาบันการเงิน หก แห่งมามอบข้อเสนอพิเศษให้กับลูกหนี้เช่นการขยายระยะเวลาการผ่อนชำระลดยอดผ่อนชำระลดดอกเบี้ยและก็เบี้ยปรับผู้ค้ำประกันหลุดพ้นจากภาระผูกพันและก็งดดำเนินการบังคับคดีชั่วคราวในกรณีที่มีการเจรจาสำเร็จนะคะซึ่งงานมหกรรมการเงินนะคะครั้งต่อไปก็จะไปจัดที่จังหวัดนครราชสีมานะคะในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ สิงหาคมนี้ค่ะก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกและก็ภาคอีสานไปร่วมงานกันได้ค่ะ